ถ้ารู้สิ่งนี้คุณจะเป็นคนที่ไร้คู่แข่งตลอดไปค่ะ คุณเคยได้ยินคำว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไหมคะ สิ่งนี้นะคะหลายๆคนอาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็มันอาจไม่จำเป็นต้องไปใช้ในสงครามเสมอไปค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะ ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยู่ในออนไลน์ แล้วคุณค่ะไม่รู้จักคู่แข่ง และที่สำคัญไปกว่านั้นนั่นคือไม่รู้จักตัวเอง มันก็ยากมากๆที่คุณค่ะจะชนะในทุกๆสนาม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ สิ่งที่จอยจะนำมาฝากคุณนั่นก็คือว่า ถ้าหากคุณอยากที่จะไร้คู่แข่งค่ะ อย่างแรกนะคะ คุณจะต้องรู้จักตัวเองก่อนค่ะ รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ถนัดอะไร รักอะไร มีความสามารถโดดเด่นในด้านไหน คุณทุกคนนะคะ มีสิ่งดีๆ มีความสามารถ มีพรสวรรค์อยู่ในตัวเองค่ะ จักรวาลส่งพรสวรรค์ ส่งจุดเด่น ส่งความแตกต่างมาให้กับทุกๆคนอยู่แล้ว เพียงแต่วันนี้ค่ะ คุณไม่รู้จักที่จะนำมันมาใช้ คุณไม่เคยแสวงหาหรือแม้แต่คุณก็ลืมมันไปแล้วค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณรู้ว่าตัวคุณเองมีอะไรดี และเอาสิ่งสิ่งนั้นค่ะ ออกมานำเสนอ ออกมาให้คนเห็น ออกมาโปรโมท ออกมาจากความมืด ออกมาจากความกลัวค่ะ เอาสิ่งที่ตัวเองมีมาต่อสู้ เอาสิ่งที่ตัวเองมีออกมาให้ประโยชน์กับผู้คน คุณจะกลายเป็นคนที่ไร้คู่แข่งขันเลยค่ะ เพราะว่าความเป็นคุณมันไม่เหมือนใคร คุณก็คือคุณ คุณไม่จำเป็นที่จะต้องไปแข่งขันกับใครค่ะ และถ้าคุณทำแบบนี้ได้ คุณรู้จักตัวเองได้เป็นอย่างดีแบบนี้ จะไม่มีใครเลยค่ะ บนโลกใบนี้ที่จะเป็นคู่แข่งขันของคุณ เหมือนกับที่จอยค่ะ ไม่เคยมองเห็นใครเป็นคู่แข่งเลย ไม่ได้หมายความว่าคนอื่นไม่เก่ง แต่เพราะจอยรู้ว่าจอยไม่เหมือนใคร และก็ไม่มีใครที่เหมือนจอย เพราะฉะนั้นมันไม่มีอะไรเลยที่จะสามารถมาแข่งขันหรือเปรียบเทียบกันได้ เราอยู่ส่วนเรา เขาอยู่ส่วนเราเขา เราทำในส่วนที่เราถนัด คนอื่นก็ทำในสิ่งที่เขาถนัด หรือถ้าใครจะมาลอกเลียนแบบเรา เขาก็เป็นได้แค่ตัวก๊อปปี้ค่ะ แต่ถ้าหากเราเป็นตัวเอง เราคือ original เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้จำเอาไว้เลยว่าสิ่งเดียวค่ะ ที่ทำให้คุณไร้คู่แข่งขัน นั่นก็คือการออกมาเป็นตัวของตัวเอง ใช้ความดีงาม ใช้ความเก่งที่มีอยู่ในตัวคุณค่ะ ออกมาให้โลกนี้ได้เห็นค่ะ และพิมพ์มาค่ะว่า ฉันไร้คู่แข่งขัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับครูจอย Business Expert บ๊ายบายค่ะ